อ้าว ตอนนี้อยู่กับภารกิจคำขอ ของมัดใจ เดินไปรับภารกิจ ที่ตัวนี้นะครับ ของมัดใจคุยไป ยอมรับภารกิจ แล้วก็วาร์ปไปเลย เขียนว่าตามหาดอกไม้กลมเกลี้ยงนะครับ พอวาร์ปไปถึงแล้วเนี่ย ให้เราวาร์ปไปตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้ครับ วาร์ปไม่ได้ต้องเดินไป อันนี้ อันนี้วาร์ปไม่ได้นะครับ ต้องเดินไปนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินไป ของมัดใจนะครับ ภารกิจคำขอตามหาดอกกลมเกลี้ยง เป็นภารกิจที่กดเดินอัตโนมัติแล้วมันไปไม่ตรงจุดนะครับ ตามหาไม่เจอนะครับ จุดที่ต้องให้ไปก็คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นแล้วนะฮะ ในห้องนี้นะครับ บางทีมาแล้วอาจจะงงก็หมุนหาท่านหน่อยนะครับ ก็คือ สังเกตแสงสีส้มๆอย่างนี้ครับ ก็ไปเก็บได้เลย นี่นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยผ่านภารกิจครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วย กราบขอบพระคุณ โชคดี